สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีถ้าเป็นทาง Channel YouTube น่าจะเป็นเช้า เช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ เช้าที่แปดอ่าเช้าวันที่แปดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เพราะว่าครูเอกช่วงนี้อัดคลิปเอานะครับไม่มีการไลฟ์สดนะครับเพราะว่า หาจังหวะเวลาที่ตัวเองพร้อมเพราะเพิ่งหายจากโควิดอ่าถ้าตัวเองพร้อมเมื่อไหร่ก็จะนั่งคุยสักสิบห้านาทีเพื่อเป็นการรีวิว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาเป็นเวลาตามเดิมเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะผิดพลาดได้อาจจะมีช่วงเสียงหายอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่จะไม่โอเคนะครับก็เลยช่วงนี้ก็เป็นคลิปไปก่อนนะครับยังไม่มีไลฟ์สดนะในทางชั้นเรียนนะครับผม ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับทาง Channel YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทั้งในเพจด้วยนะ นะครับก็มาเจอกันประจำนะครับ อ่ะ มาพูดคุยถึงเลขกลุ่มต่อไปที่จะรีวิวนะครับวันนี้ เป็นกลุ่มเลขเจ็ดหนึ่งห้าสี่ เจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับ ครูเอกตั้งชื่อว่าเปิดกว้างเพื่อพัฒนา กลุ่มนี้จริงๆอ่ะ หลายคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นกลุ่มแบบจริงจังมันดูอะไรเนี่ย นะครับทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจริงจังตั้งใจทำนู่นนี่นั่นยังไงอะไรไงแล้วมันก็เป็นกลุ่มของเลขที่เกี่ยวกับการความรู้การเรียนรู้อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม มันจะไปเหมาะกับนักเรียนหรือเปล่านะครับก็มีการถามเข้ามาหลังไมค์อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยให้ฟังกันอ่ะเริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มเลขที่สามารถแยกออกมาได้เป็นสามคู่ด้วยกันนะครับสามคู่ด้วยกัน ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะก็มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งห้าห้าสี่เอ้ยหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วก็สี่ห้าห้าสี่นะครับรีบไปหน่อยนะครับ ก็สามารถกลับไปดูพื้นฐานหรือว่าที่มาที่ไปของเลขคู่เหล่านั้นว่ามีมุมมองอย่างอื่นได้ไหมที่คลิปที่คุยทำไปแล้วนะครับแล้วก็ กลุ่มนี้นะครับสามารถแบ่งเป็นกลุ่มเลขสามตัวได้คือ ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งห้าสี่ สี่ห้าหนึ่งนะ สองกลุ่มนี้คุยก็ทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับกลับไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเคมาเข้าถึงการรีวิวเลขสี่ตัวของเรากันนะครับผม ครูเอกตั้งชื่อว่า นะครับ เปิดกว้างเพื่อพัฒนา นะ คำว่าเปิดกว้างเพื่อพัฒนานี่บางคนเห็นเลขเอ๊ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าก็ไม่น่าจะกว้างอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าอ่านตามตำแหน่งนะนะครับ ถ้าอ่านตามตำแหน่งแล้ว ขอคุยขออ่านเป็นเลขเลขท้ายก่อนเนาะ สี่ตัวท้ายนะครับเจ็ดหนึ่งห้าสี่ตัวท้าย ลงท้ายเลขสี่นะครับ มันจะมีทั้งเด่นทั้งด้อยนะครับ ถ้าข้อเด่นของลงท้ายเลขสี่คือเขาเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าอะไร แสวงหาคำตอบ ชอบเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ตัวเองอะ สมมุติว่าเขาเห็นอะไรที่มันน่าสนใจ เขาก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไงถึงจะรู้เรื่องนี้นะ เขาก็จะแบบไปศึกษา ไปหาความรู้มา ไปหาสิ่งที่เขาอยากศึกษา เขาจะไปแบบคิด คิดแบบ คิดเพื่อหาคำตอบได้เก่ง เป็นคนที่ไหวพริบดี นะครับ เวลาที่ไม่รู้อะไรนะ คนท้ายเลขสี่ เวลาที่ไม่รู้อะไร เขาจะ เขาจะเหมือนกับแบบ ไม่ได้อะ ต้องรู้ เออ เราต้องไปหามา เราต้องมีคำตอบให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยพยายามที่จะแบบไปหาสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆ ถือว่าเป็นคนกระตือกระตือรือร้นในเรื่องของการที่จะอยากได้คำตอบ อยากได้สิ่งอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ในชีวิต หรือว่า อะไรที่มันไม่เคยเห็นก็อยากทำให้แบบอยากจะรู้อะนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นจุด จุดเด่นในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ ตอนนี้จุดด้อยของเขาคือ เขาจะจดจ่อกับอะไรได้ไม่ค่อยนาน คนที่เลขสี่ท้ายนะ จะจดจ่ออะไรไม่ค่อยนาน แบบชอบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ไม่ชอบสิ่งที่มันซ้ำเดิมบ่อยๆ ถ้ามันซ้ำเดิมนานเกินไปเนี่ย เขาจะไม่ค่อยโอเค เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการอะไรที่มันแบบ ใช้ความอดทนสูงๆอะไรพวกเนี้ย คนสี่ท้ายจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยถึงขนาดนั้นนะ แต่คราวนี้ในกลุ่มนี้นะครับ มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้มันลงตัวได้ อ่า เช่นเดียวกัน มาดูต่อนะครับ <coughs> ตำแหน่งต่อมานั่นเองก็คือเป็นเลขห้า เลขห้าเนี่ยแนวคิดของคนเป็นเลขห้านะครับ ถึงแม้ตัวตนจะเป็นเลขสี่ก็ตาม แต่ แนวคิดของคนเป็นเลขห้าคือเวลาที่เขาศึกษาอะไร เขาจะเลือก เขาจะเลือกให้มันเป็นลำดับเป็นขั้นตอน ว่าอ่ะสมมุติต้องการจะศึกษาเรื่องของอ่าต้นไม้ อ่ะคราวนี้อาจจะเดินผ่านไปเห็นหรือว่าได้จับพลัดจับผลูไปเรียนหรือว่าได้เรียนเกษตรอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับ เขาจะเป็นคนที่จะเริ่มศึกษาอะไรก่อน อ่าถ้าอยากรู้เรื่องต้นไม้ สมมุติว่าเราเป็นอยากเป็นเกษตรกรมือใหม่อะไรเงี้ยเป็นแบบพันธุ์ใหม่เกษตรกรพันธุ์ใหม่เงี้ย จะศึกษาเรื่องอะไรก่อน เรื่องดินก่อนไหมอ่าหรือเรื่องพันธุ์พืชก่อนไหมหรือเรื่องฤดูกาลในการปลูกก่อนไหม นู่นนี่นั่นวิธีการปลูกก่อนไหมอะไรเงี้ยเขาจะมีลำดับขั้นตอนแล้วแยกออกเป็นชัดเจน เป็นคนที่เวลาตัดสินใจทำอะไร มันจะกลายเป็นการตัดสินใจถึงแม้จะตัดสินใจได้เร็วแต่ว่าการตัดสินใจนั้น เลือกทำเป็นอย่างๆนึกออกใช่ไหมครับห้าสี่นะไม่ใช่สี่ห้านะครับห้าสี่นะ ก็คือ อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าทำ เป็นอย่างๆเนี่ยข้อดีของเขาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ข้อด้อยถามว่ามีไหมก็มีแน่นอนคือบางทีเนี่ย เขาก็จะแบบเวลาทำไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกแบบเฮ้ย มันยากอะ อะไรเงี้ย เขาก็จะง่วนอยู่ตรงนั้นอยู่พอสมควรน่ะเออมันจะจบไม่ค่อยลงเป็นคนที่ยาวหน่อยนะครับยาวหน่อยจบไม่ค่อยลง แต่ว่าขอให้ได้ทำเถอะ เพราะนั้นเป็นคนที่เปิดโอกาสนี้ขอให้ได้ทำเถอะ อาจจะจบยากนิดนึงแต่ขอให้ง่วนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยมันต้องเร็วๆนะมันต้องแบบอย่างนี้ถ้าคิดว่าคุณเนี่ย ตัดสินใจอะไรเร็วเนี่ยเพราะว่าสี่ท้ายเนี่ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเขาเลือกทำไง ของ่วนอยู่ตรงนั้นก่อนนะครับแต่ก็ไม่ได้ช้ามากเหมือนห้าห้านะอันนี้ก็ถือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งนะ แต่แค่ขอให้สารวนให้มันได้รู้เรื่องก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย นะครับ คือจะแบบตัดใจปุ๊บทำเลยอะไรก็ไม่ใช่ขนาดนั้น แต่จุดดีอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือหลังจากที่เขาพิจารณาเลือกทำพิจารณาอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยตำแหน่งต่อมามันเป็นเลขหนึ่งครับพอมันเป็นเลขหนึ่งปุ๊บ เขาเลือกแล้วล่ะสมมุติสมมุติหน้าที่ผมไล่จากท้ายนะครับ อาจจะแบบกำลังศึกษาเรื่องต้นไม้อ่าแล้วมาดูว่าเออเลือกเลือกศึกษาเรื่องดินก่อน พอเลือกศึกษาเรื่องดินปุ๊บเขาจะมุ่งตรง อย่างชัดเจนเลยว่าเอาดินให้กระจ่าง นึกออกใช่ไหมเอาดินให้กระจ่าง เอาดินให้กระจ่าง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 เลย ชัดเจนว่าต้องดินก่อน ถึงแม้ว่าองค์รวมอาจจะสนใจเรื่องเกษตรก็ตามแต่พอปุ๊บไปจับเรื่องดินจะทำเป็นแนวแนวจากเลขห้าปุ๊บจับเรื่องดินเอาดินให้ชัด เนี่ยเขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับแล้วคราวเนี้ยถ้ามันมีแนวขนาดนี้แล้วพื้นฐานตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเจ็ดก็คือวิธีการลงมือทำเขาจะทำจนมันเขาเรียกว่าอะไรอะ จนช่ำชองอะ ขอให้ได้เลือกคือต้องมีจังหวะที่ได้เลือกแล้ว นึกออกใช่ไหมชีวิตเขาเหมือนนักเรียนคำนี้ที่ที่หมายถึงไม่ใช่ว่าเห็นเป็นหนึ่งห้าสี่แล้วคิดเหมือนชีวิตเขาเหมือนนักเรียนตรงที่ว่าหนึ่งตอนแรกก็ไม่รู้อ่ะก็แค่สนใจแต่พอสนใจปุ๊บจับ จับว่าเออโอเคเราจะไปทางนี้แหละ ก็จะมุ่ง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 จนเขาเป็นคนที่ ทำเรื่องเนี้ย เก่ง เขาถึงจะเปลี่ยน อ่าแล้วเขาเป็นคนไม่ทิ้งนะครับจะไม่ทิ้งสิ่งที่เป็นก่อน จะเอาไปเสริมในร่างอื่นนี่คือเรื่องดีนะ แต่เรื่องด้อยคือบางทีมันก็เหนื่อยอ่ะเพราะว่า บางทีไม่ใช่แค่ว่าเอาพอเป็นนะต้องเป็นเก่งเลยอ่ะต้องเก่งต้องเก่งเลยแล้วถึงจะแบบเออปล่อยไปอะไรเงี้ย ต้องเก่งเลยแต่ถ้าไม่เก่งก็แบบ มันเหมือนคาใจ อะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ยนะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เวลาทำอะไรมันถึงจุดสุดยอดได้ได้ดีได้เก่งมากๆนะครับ เป็นคนที่พัฒนาในเรื่องที่จริงคือถ้ามันยังไม่สุดอ่ะเขาจะพัฒนาจนมันสุด นึกออกใช่ไหมครับที่ครูเอกตั้งชื่อว่า เปิดกว้างเพื่อพัฒนานะ ไปจนสุด หาช่องปุ๊บ นะแล้วคราวเนี้ย คือหลังจากหลังจากที่เรื่องสมมติว่าศึกษาเรื่องดินจนบรรลุแล้วเนี่ย เขาก็ยังวนอยู่ในเรื่องของการเกษตรใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนแนว แต่ดินคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอาไปเรื่องพันธุ์พืช ก็จะวนไปที่พันธุ์พืชเต็มที่จะไม่ไปดินไม่จะกลับไปดินแล้วนึกออกไหมคือในสายงานเขามันก็เลยกลายเป็นการพัฒนาแตกยอดแตกยอดแตกยอดไปจนครบองค์ที่เขาสนใจ ใช้เวลาใช้เวลาทำค่อนข้างนาน อืมค่อนข้างนานทำอะไรค่อนข้างนานนะครับแต่ก็ไอความนานนั่นแหละมันทำให้เกิดความชำนาญ มันทำให้เกิดความจริงจังความนี่แพ้เห็นแล้วจะแบบโห คนนี้น่าเชื่อถือในวิธีการทำงาน นะครับแต่มันมีจุด drop อีกจุดหนึ่งนอกจากการแบบว่า นอกจากที่เป็นสี่ท้ายเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยมองภาพเยอะไปอะไรเงี้ย จุด drop อยู่อยู่จุดหนึ่งก็คือ <coughs> เพราะที่ผมเล่ามาเพราะเขาทำจนเขาชำนาญแล้วไงบางทีเนี่ยไปปะทะกับคนที่อาจจะมีความรู้ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆเนี่ย มันจะหัวแข็งนิดนึง อ่ามันจะหัวหรือไปเจอคนใหม่ๆหรือทฤษฎีใหม่ๆจะหัวแข็งนิดนึงอันนี้ต้องมาเถียงกันก่อนต้องมาถกกันก่อนว่าเอ๊ะใช่ไหมเอ๊ะดีไหมเอออะไรเงี้ยเอออาจจะมีความหัวแข็งอยู่บ้าง จุด drop ตรงนี้แหละมันอาจจะทำให้ต้องมีความโต้เถียงอะไรกันได้บ้างนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับเลขมันไม่ได้มันบอกแค่แนวทางประมาณนี้แต่ถ้าเราเป็นคนดีเราเป็นคนเข้าใจเราเป็นคนรู้ว่าเออจะต้องควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเงี้ย เราจะรู้ว่าเออเขามีเขามีเหตุผลไหมถ้าเหตุผลเขาโอเค ก็คุยกันแต่ขอให้มันละเอียดหน่อยนะคนนี้จะเป็นคนที่แบบขอฟังละเอียดหน่อยนะ ว่าเออมันจะควรเปลี่ยนหรือจะไม่ควรเปลี่ยนแปลงเป็นทฤษฎีที่เข้าใจได้หรือเปล่า ก็จะประมาณนี้เขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย นะครับก็แล้วแต่คนแต่ผมชอบนะผมชอบคนที่มีแนวคิดประมาณนี้หนึ่ง ตัวตนเขาเป็นคนเปิดกว้างเพื่อ ว่าอยากจะเรียนรู้อะไรเนี่ย แล้วเขาก็พออยากเรียนรู้มันไม่ใช่แบบเขาไม่ได้ปิดตัวเองแบบประมาณว่าฉันมีความรู้แล้วฉันจะตึงๆอย่างเดียวคือเขาเปิดรับฟัง แต่มันอาจจะเปลี่ยนยากหน่อยแต่แบบก็เปิดรับฟังคุยกันหน่อย อืมคุยกันหน่อย ให้มันรู้เรื่องก่อนนะครับนี่แหละผมถึงบอกว่าเขาเปิดกว้างเพื่อพัฒนาตนเอง อ่าแต่อ่าแล้วก็จะมีจุดด้อยแน่นอนคือมันเหนื่อยครับเพราะเขาจริงจังทุกเรื่องที่เขาทำ จริงจังจริงจังจริงจังไปตลอดนะครับจริงจังจริงจังไปตลอด แล้วก็พอไอ้ท้ายมันเป็นเลขสี่ทำให้ถ้าเกิดไปเจออะไรใหม่ๆเขาก็จะไปกลับไปศึกษามันก็เลยใช้เวลาในการทำอะไรค่อนข้างนาน นะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้าย ส่วนด้านหน้า หน้านะครับบุคลิกด้านเนี้ยหืม เปิดหน้ามาเจ็ดหนึ่งห้าสี่นี้เห็นปุ๊บเนี่ยน่าเชื่อถือปั๊บเลย เป็นคนมีมีภูมิขึ้นมาทันที นะครับคือหมายถึงว่าถ้าเกิดเหมือนเป็นกูรูในสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าสมมุติ อันนี้ผมลองลองเปรียบเทียบเป็นลักษณะของบุคลิกของคนที่สมมุติว่าเขาอยู่ในวงการแฟชั่นนะแฟชั่นเกี่ยวกับศิลปะศิลปินอะไรพวกเนี้ย แต่เขามีเลขนี้อยู่ สมมุตินะสมมุตินะ เขาเด่นเรื่องของการ การทำชุดสูทอย่างเงี้ยสมมุตินะอ่าการทำชุดสูทเวลาเราเห็นเขาแต่งตัวรู้สึกว่าเนี่ยไอเนี้ยสูทเต็มร้อย สูทยังไงสูทเนี้ยบแบบไหนสูทอะไรคือมันจะมี pattern แบบเออเนี่ยสูท ถ้าจะแบบว่าเราอยากได้ได้แบบสูทที่แบบเราไม่ได้ต้องการความหวือหวาอะไรมากมายเราต้องการสูท ชุดสูท แบบไหนมาตรฐานยังไง เนี่ยมาที่นี่ได้ อะไรประมาณเนี้ย แต่งตัวเนี้ยบครับเนี้ยบมากนะครับแต่งตัวเนี้ยบมากดูดีมากน่าเชื่อถือสุดๆนะครับก็เหมือนกับเหมือนทรงก็เหมือนกับ คนมีภูมิมีองค์มีความรู้แต่ที่ผมพูดนี้เพราะว่า บางทีเราไม่ได้ไปเจอที่เขาเป็นครูเป็นอาจารย์ไงเราไปเจอในสายงานอื่น แต่จะครูจะสื่อว่า คือเขาจะมีความชัดเจนในสิ่งที่เขาเป็นเป็นอย่างยิ่งอ่าอย่างเช่นเป็นนางธนาคารไอเป็นนายธนาคารเป็นนางพยาบาลเป็นทหารเป็นตำรวจ เป็นแม่ค้าถ้าแม่ค้าที่มีลักษณะหน้าแบบนี้คือ บุคลิกแบบนี้คือ เราเชื่อใจว่าอ๋อเราไปซื้อกับข้าวประมาณเนี้ยเราซื้ออาหารเนี้ยเราจะได้กินรสชาติแบบเนี้ย นึกออกใช่ไหม เออ ไม่ใช่แบบ ไปซื้ออะไรนะไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ทำไมรู้สึกรสชาติมันเหมือนก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่อะไรแต่เนี่ยไปปุ๊บได้กินโอ้รสชาติโอ้โหใช่เลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันมีความน่าเชื่อถือในนั้น นะครับก็คืออยากให้มองในมุมกว้างๆนะครับผมอ่ะนี่คือหน้ากับหลัง นะก็ ไม่รู้ว่าตอบโจทย์คนที่ถามขอมาใน YouTube หรือเปล่านะครับแต่ก็นี่คือมุมมองของครูเอกนะอ่ะเรื่องเสริมเอาความรักดีกว่าเอาความรักก่อน เขาเป็นคนจริงจังมาก เขาเปิดเวลาที่เขาจะรักใครหรือว่าเขาเขาเปิดกว้างเพื่อศึกษากันก่อนนะครับแต่ศึกษานานหน่อยนะ ก็คือจนกว่าแน่ใจอะว่าเออโอเคเนี่ยคุณกับฉัน เรารักกันแล้วล่ะเราอ่ะค่อยตกลงกันคือใช้เวลานานในการคบ อยู่พอสมควร เลือกหน่อยเลือกหรือไม่ใช่เลือกหน่อยล่ะพิจารณาพิถีพิถันเลยล่ะ นะครับเพราะนั้นอาจจะถึงจีบกันนะอาจจะนานหน่อยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ตกลงปรงใจกันแล้วโอเค โอเคเลยนั่นคือ จนนุ่นแหละแก่เฒ่ากันแล้วแหละ <laughs> นะครับ เพราะว่าศึกษากันดีมากประมาณนี้นะครับ ผมพยายามมองในมุมดี แต่ถ้า ถ้าเราจะแบบเอ้ยอยากถูกใจแล้วใช่เลยโอ้ได้แล้วเออสเปคแล้วปุ๊บอะไรเร็วๆไม่ใช่ผมเนี้ยไม่ใช่ เพราะนั้นก็อาจจะนานนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องความรัก นะครับ ส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของการเงิน โอ้สไตล์นี้ง่ายเลยก็คือ ถ้าเขาตั้งเป้าจะได้เท่าไหร่เขาได้เท่านั้น นึกออกใช่ไหมเออเขาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเลขแนวนี้แล้วแบบอยากจะให้การเงินมันดี ตั้งเป้าสูงๆครับ <laughs> คว้าได้แน่นอน ตั้งไว้สูงๆเลยสมมุติว่าคุณอาจจะแบบอ่าตอนนี้มีรายได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ อยากจะได้มากกว่านี้ประมาณเท่าตัว ตั้งขึ้นไปเป็นสองเท่าตัว แล้วมันจะแบบจะถึงได้ดี เพราะว่าเขาเป็นคนถ้าตั้งเป้าอะไรเขาจะทำให้ได้ไงเออสมมติว่าอ่าเดือนนี้ต้องหาเงินได้หนึ่งแสนนะ ตั้งไปเอาสองแสนเลย เขาจะมุ่งมุ่งมุ่งไปที่เลขสองแสนเลยนะ อ่าแต่ใครที่เห็นว่าเป็นไอ้หนึ่งแสนผ่านแน่ๆอะไรเงี้ยก็จะประมาณเนี้ย นะครับ แต่เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้หวือหวาแบบปูวิธีการหลากหลายคือถ้าช่องเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาทำเงินตรงนี้ช่องไหนเขาจะไปช่องเนี้ยช่องเดียว จนมันแบบ ได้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 จากตรงเนี้ยคือไม่ไม่จับปลาหลายมือ จับมันมือเดียวนี่แหละ แต่จับให้แน่นเลย เอาให้ได้รายได้ ตรงนี้ต้องเอาให้ได้ประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องการ การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นคนที่จัดการการเงินได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบวกลบเนี่ย นะครับ บวกลบเนี่ย เอาภาพรวมการจ่ายออกการการดูแลการเงินเนี่ย ภาพรวมผมให้เจ็ดถึงแปดเลยนะ เพราะถือว่าเขาดูแลกันคือจะออกแต่ละอย่างเนี่ยมันคิดแล้วคิดอีกอ่ะ จะออกแต่ละอย่างมันคิดแล้วคิดอีกมันก็เลยออกยากหน่อย แต่อาจจะไม่ได้หาเงินเก่งมากมายไงแต่ จะจะออกเนี่ยคิดแล้วคิดอีกว่า มันจะมีคุณค่าอะไรกับเราไหมอะไรเงี้ยจะคิดอยู่ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรื่อง เรื่องการจัดการเงินนี่เด็ดนะครับผม ก็น่าจะครบรอบด้านทุก มุมแล้วนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรไงหรือว่าเฮ้ย ถ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นเป็นไรมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ทางข้อความนะครับทางในเพจใน YouTube นะครับส่วนในชั้นเรียนก็สามารถเข้าไปถามใน ไลน์ของกลุ่มก็ได้หรือว่าส่วนตัวก็ได้โทรมาได้ถ้าผมสะดวกผมก็จะตอบให้นะครับผม โอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟังรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ